ในญี่ปุ่นในช่วงที่เขา ก็เปลี่ยนแปลงจากยุคที่ถูกมองว่าก็ไม่ได้สะอาดสะอ้านขนาดนั้น ก้าวมาสู่วันนี้ที่เขาได้ชื่อว่าเป็นชาติที่มีรักษาความสะอาดดีที่สุดแห่งหนึ่ง เนียบที่สุดประณีตที่สุดตั้งแต่เรื่องงานไม้งานฝีมืออาหารการกินทุกอย่างจะกลายเป็นศิลปะไปหมดเลยนั้นเนี่ย มันไม่ได้อยู่ดีๆมันพลิกขึ้นมาได้แต่ผมเชื่อว่าเขาค่อยๆเปลี่ยนความยืดหยุ่น มาสู่ความยั่งยืนผ่านซอฟต์พาวเวอร์ของเขา โดยที่ไม่ได้เอาใช้คำว่ามาตรฐานมาวางซะทีเดียวแต่เป็นการค่อยๆแสดงให้เห็นว่ามีการจัดชั้นระดับของ คุณภาพการจัดชั้นของสิ่งที่เป็นศิลปะจะหมุนซูชิให้มันกลมออกมาต้องไม่บวมเกินไปต้องไม่แน่นเกินไปของเหล่านี้ทำให้เรารู้ว่าอ๋อไอของที่ออกมาแล้วมันบวมๆหน่อยนะทานได้ เพราะมันสะอาดอันนั้นเป็นมาตรฐานเบื้องต้นเพราะนั้นสะดวกสะอาดปลอดภัยได้เอกลักษณ์ซึ่งเป็น4อย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้นะ สะดวกนี่อาจจะยืดหยุ่นได้กว่านี้คำว่าความสะดวกไม่ได้แปลว่าต้องสะดวกอำนวยกันมาทุกอย่างแต่สะดวกแปลว่าอย่างน้อยไม่ต้องไปเสียเวลารอคิวในสิ่งที่ไม่จำเป็นจะต้องให้เป็นคิวสะอาดกับปลอดภัยเนี่ยเป็นอันที่ ย่อหย่อนไม่ได้ จะต้องเข้มงวดแต่ยืดหยุ่นได้นะ
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่